เอา
เอา my god
S W หนึ่งหนึ่งนะ สวัสดีครับผมผมผมใครนะครับผมก็คือ
เป็นคน
ผมชื่อคนไทยทีวีหรือเรียกว่าชื่อเติ้ลก็ได้นะครับ ผมเห็น
ไตเติ้ล
ผมเห็นคนเขาจีบกัน วาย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 เก
ให้เราเป็นเบจิต้าไหม
ไม่เอา มึงเป็นตุ๊ด
ไม่
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เฮ้ยเราสมัครไม่ได้ว่ะ
ผมดูเหรอ
เขาไม่สมัครเว้ย เอาไม่ไงเขาเขาไม่สมัคร
เอาให้ไหน เอาเข้ามาอยู่เอาผม เราก็ใส่เอียงอะ
โอ้ กูใส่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 ก้น เฮ้ยมันจะเอาชื่ออะไรยาวขนาดนั้นวะ
ชื่อที่ไหนเตอ
ฮะ โอ้โหนี่เขาได้เซิร์ฟ เออกูโดนแบนเหรอ
โอ้ my god ใครแบนเอง
แอดมินดีครับไม่ใช่ใครกูเอากูก็เขียนต่อ
แป๊บนึงขอ
กูเขียนเร็วกว่ามึงนะ
เริ่ม
กูเขียนเร็วกว่ามึง
เสร็จแล้ว โอ้โห คือลูกก้อน โอ้
โห
โหมันไม่ขึ้นสักที
เขียนเร็วเลยอ่ะเฮ้ยเราถ่ายคลิปอยู่นะกูไม่ได้ตัดนะ
อ้าว
ฟังกูด้วยนะ <laughs> ฟังกูด้วย
มันก็ตัด เย้เข้าได้แล้ว
What the fuck say กูเข้าเข้าเข้ายังไม่ได้เลยว่ะ
เย้อ่ะทำไมสมัครไม่ได้ล่ะ
กูก็หมายบอกแล้วหน่วยสิบร้อยพันหมื่น <coughs> นี่ไงแล้วก็เล่นไปเล่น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 ไปเล่นไปเล่น
นั่งมานั่งพิมพ์ก่อนล็อกอินอ่ะ
มันบอกกูได้เป็น วี ไอ พี ว่ะถ้ากูได้สมัคร
เย้
อืม
สมัครไม่ได้
มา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 มีคนมีคนเป็น วี ไอ พี กว่าเราแล้วแต่กูทำไมกูสมัครไม่มามา
นี่ดูดูดู skin ดู skin ตาแดงดูไงตาแดง
ตาแดง
ไอ้ตาแดงกับตาฟ้าเย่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 
เออแต่ของกูมันเอ้ยมามา
ดูดูดูหลังสีแดง ดูหลังสีแดงนะของเองอะสีฟ้าเอ้สีน้ำเงินดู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 เห็นปะ
เห็น
มันเหมือนกันดู ดู
เอามาไปเล่นกัน
เขาจะบิน
เฮ้ยเร็วเร็ว
บินอุ้ยเล่นได้เย่
สามสิบนาทีแล้วอยู่ยังอยู่กับใครวะ
หิมะสวัสดี
เฮ้ย เอมันมีนิดเดียวเองนะ
มีสองคนฆ่ากันเอง
เออเค
เย้ ไม่เอ้ยดีนะเว้ยไม่ต้องสมัครเย้
เย้
เย่เย่
วันที่ตุยตูดได้ในห้องน้ำชายยอยอยอ
ใส่เข้าไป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 
ยอยอ อย่าย่าละไนกาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบบล็อกเรานะ เราไปเอาของให้เสร็จก่อนเลย โอ้โหตาย
โอเคเข้ามาละน่าตายเหรอ
อู้
มาแล้วผมมาแล้ว
มึงได้ตายแน่
จ้อยฉันตายแน่
มาถึงกูได้ของโหดเลย
มาถึงได้ของปัญญาอ่อน
เออกูได้ดาบเพชรนะ
โอ้ my god
กูได้ดาบเพชรนะ
ห้องมันย่ออ่อนอ่อน
เพราะอะไรกูได้ชุดเกราะโหด กูได้ชุดเกราะเดา
ยอยอยอรอหน่อยต่อ
เฮ้ยกล่องกูหาย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้อะ
อันนี้อันนี้มึงตายอันนี้มึง
ไม่ได้สมัครไม่ได้สมัคร
อันนี้ไม่ได้สมัครกูก็ได้ของโหดแล้วเนี่ย
มันต้องสมัคร
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งฆ่ากูนะกดกดกดแล้วให้กูเอาของก่อน ยังเอาไม่เสร็จ โอเคกูได้กูได้อ่านม้า กูได้อ่านม้า
ตูดไอ้ควาย
กูได้อ่านม้ากับไข่ม้า
เอ้ยไม่ใช่ อันที่อันที่
อันที่ตุยตูนายในห้องน้ำชาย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 าราไนกาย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 าเข้าไปก่อนละ
มีอาวุธโคตรเก่งกว่าเองอะ
ฮะ
หรือว่าอาวุธอะไร
คืออะไร
มือ เนินไป
จริงแต่ละโหนะเว้ย
เอ้ยเอ้ยเกาะนี้ต่างต่างกันเลย
แต่นี่กูนี่กูนี่ดาบเพชร
ดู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  ดู มือเก่งกว่าอีก
โอ้โห นี่มึงรอกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ใครเป็นใครฟังเขามีขวานเพชร
โอ้โห ทำไมกลัวของไม่ได้วะ
เหมือนกันแหละ
อ๋อเข้าใจละ กูจะเอานี่ให้ดู เอาเว้ย
อะไร
เอ้ย เฮ้ย โอ้ยกูที่หลังนะ
เย้
ไอ้ทัว
ไอ้ไงไอ้เผือกไอ้กล้วย
กูไม่ใช่กล้วยกูคน
คนตูด
เอออย่ายุ่งนะออกไปอุ้ยเหี้ยต่อ
ฮะ
ต่อ
ไหนเอ่ย
อยู่บ้าน อ้า โดนต่อย มาดิ
มาดิ มาดิ
มาเองดิครับมาเองดิครับมาเอง
ให้มีธนูนี่สายรวมร่วงใช่ไหม
ใช่ แต่กูมีอยู่อ่ะ ถึงเมื่อไหร่แล้ว
ยอยอได้ไปก่อน
เอ้ยทำไมกูลงไปวะ เฮ้ยวัดเดอ
ลงไปเลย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 
ออกไป ใช้ดาบ
ดู
ไม่รู้ดิ
โอ้ไม่ได้เอาเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาวุธเท่ๆของเรา มันคือมือยังไงล่ะ
อ๋อ โอ้โหนี่เขาเทพเหรอ
ก็มันมีติดตัวเรามาตลอด
คือตัวมึงอะ โอ้โห นี่คืออาเบะ
เย้ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห ออกไป
ยอยอยอรอหน่อยก่อน
ออกไป โอ้โหดูดู เว้ย เวรกรรมกู
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหอีกแล้ว เว้ย
โอ้ย
เอ็กซ์
คุณคุณเช็คก่อนมันเล่นไม่ได้
งั้นกูเล่นต่อ ที่ไปเข้าแล้วแล้วเข้ามาเข้ามา
ไม่ได้หรอ
เข้ามายี่สิบนาทีเหลือยี่สิบนาทีเร็วสิบเจ็ดสิบหกแล้วสิบหก
เออกดไม่ได้
เร็วเร็ว
รอรอสิก่อ
เร็วโอ้โหกว่าจะมันจะเข้า
เย้เย้ยอรอในก่อน
เออห้าสี่สาม
เขาไม่ได้คนเต็ม
ของไม่คนไม่เต็มเว้ย แต่กูได้ของเทพอ่ะ แต่เขาเรียกว่าเทพแล้ว เฮ้ยไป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 
เขาเรียกว่ากระลัว อุ้ยเจอเจอ skin
ผมคนเดากันด้วย
ไม่มีเจอ skin เหมือนเหมือนกับเราเลย
กูเห็นคนเดากันว่ะ
อุ้ยเจอเจอคนนี้เออเข้าไปอาเบะเลยเอือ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 ดูดิเอือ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 เข้าไปอาเบะเออเออเอาหนีไปไหนจ้ะที่รักอ่าที่รักหาย เข้าไปอาเบะเลยนี่เขาต้องเข้าไปคนนี้ดูดู ดูนะดูนะ
สุดท้ายแล้ว
อาเบะอาเบะโอ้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 
เขาอยากสนุก
ต้องต้องกับผู้ชายนี่หว่า
เฮ้ยอยากสนุกคนเดียว อ่ะเขาตามมึงอ่ะ เขาตามมึงอ่ะ
เขาคืออาเบะ ยอยอยอแล้วเลยก็อุ้ยเอ็งก็ขอเขาดิ อุ้ยเจอคนกับหัวกับหมา
อ๋อ เฮ้ยแต่เขา
อาเบะอาเบะนี่น้อย นายเคยเห็นเขาหรือเปล่าอ๋ออ๋อยอในก่อน
เฮ้ย
อะไรเหรอใครอยู่ข้างบน
เมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาตุ๋ยมึงอ่ะ
เออเออเราจะตื่นคนนี้
เฮ้ยมันมันเสื้อเหมือนกันวะ
เอ็งตีเราเอ็งตีเราทำไม
เฮ้ยเนี่ยมันเสื้อเหมือนกันน่ะ
โยโลในก็โยโลในก็เอ็งแหลกแล้วแหละใครใครแหลก
แต่
อ้าวผู้หญิงคนนั้นนะ
กูก็บอกเลยว่ากูไม่แย่
ไม่เป็นไรอ่ะ
กูอยู่นี่ กูกำลังเด้าอยู่
อ๋อ
นะนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กดอะไร
อุ้ยอย่าเพิ่งเลยดูจูบก่อน ยอมเลยก็ยอมเลยก็เด็กเปรต ไอ้
อ่า
ตูนเลยเหรอ
เฮ้ยกูกูได้ระเบิดได้
อยู่นี่เจ้าทีรักถุย
กูอาไป มาดู
อ้าว
เออกูอยู่นี่แหละ อะไรกูตุ๋ยมึงก็ได้ เออกูแอบมา
อย่ารอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไปนู่นแล้วเหรอ รอด้วยอ้าว โอ้โอ้ my god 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 โอ้โอ้โอ้ตัดคลิปเลย หนึ่งนาทีนะ
โอ้
เฮ้ยเก้านาทีเออไปเล่นสักตาค่อยค่อยกลับเข้าไปแล้วกันเนาะ เล่นสักตาไปละสิบหกวิ
กูว่าเขาก็ได้รำคาญ
เจ็ดสิบ
กูบ้านละ
เก้าเหมือนกันแหละบ้าน
โอ้โห
นั่นไง
ไหนวะ
ตรงข้ามกันปะ
ตรงข้ามเลย
จอยอนล้อในกอ
แต่ตรงนี้ดิ ไปเลย
มาหาเราได้ปะ
มาไม่ได้วะ
เออเจ็บ
กูกำลัง
เออเจ็บอีกอะ
กูกำลังหญิงอยู่สบายด้วยฟินด้วย ทุย เออกูเชื่อดิกูไม่ได้ของ เพราะอะไรรู้เปล่า แม่งมาอยู่ตรงหน้าเราไม่ได้ เดี๋ยวกูได้เดดบ็อกกูได้เดดบูท กูได้กูได้ชุดเกราะตัวอีกแก เฮ้ยดีอะดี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 อันนี้ดีอันนี้ดี เซิร์ฟนี้ดี
อ้าล่วงอุ้ยเป็นไรเนี่ยเซิร์ฟไม่โหลด
สมน้ำหน้า
โหลดไม่โหลดเอาเบะ
บวกเงินอีกห้าบาท กูกำลังตุยกูกำลังตุยกูกำลังลูกเสาอยู่นะ
เมื่อวันนั้นกำลังเดาอาบีแล้วก็มีคนว่าอย่า
แล้วมึงก็มาด่ากูทำไมล่ะกูกำลังเล่นไมค์ครับเวอร์ชันศูนย์จุดสิบหก
รู้รู้ไหมครับว่าใครเก่งสุดในไหมครับ
มึงกากมั่งกูไม่เห็นมึงเล่นเลย
กำลังจะ ก็กำลังจะลังชักอยู่โอ้โหชักว่าวชักว่าวชักว่าวเย้ อันนา
เฮ้ย
เอ้ยแอะ
จะกระโดดตกตายทำไม
มันมันกาก
โอ้โหกูยังเล่นได้เลย
คนนี้หล่อดีอ๋อ
เออเออแล้วกูพาตัวเดา
อันนา
เดาแล้ว
เยอะ อาหารอีแขน
สวัสดีครับผมผมเป็นใครนะฮะ
อ้าว
เออ
อันนา ไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
อันนา
เอ๊ะ
เย้ เรื่องผู้ชายเลยชาวคนนี้เนาะเออหล่อดีถือเอ็มมาล่อด้วย
เออเอาผู้หญิง
เออเอาโอ้โหเอาผู้หญิงทำไมเองเป็นอาเบะหรือเปล่า
กูไม่ใช่อาเบะกูผู้ชายเว้ย
นี่คนนี้หล่อดี
ความหื่นติดตัว
ดูเราดิโอ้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 เราแบบแป้งหน้าเลย
เออกูเจอคนนี้กูเจอคนนี้กูเจอคนนี้
โอ้
กูเจอคนนี้
อย่าอย่าอย่ารอดเลยก็ จุกไปเลย
จอยอะไรได้หรอ
ดูเราดิ
อย่ารอหน่อย
สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนได้มาทำอะไรเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แกต้องได้อยู่
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน โอ้ได้ดอกกันเลย
เดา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 จะไหน
โอ้ยไหนก็ไม่รู้
ดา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 
มาเป็นชาวล็อกก่อน
กูกำลังเล่าอยู่กูกำลังเล่าอยู่
เออน่ะมานี่ก่อนมาตรงเรา
เฮ้ยกูจะแตกแล้ว
เพื่อเป็นการเพื่อเป็นการนั่นอะไรอ่ะ เพิ่มการคลิปอะไรคลิปอะไรนะ
เฮ้ยเขาจีบกูจีบเว้ยกูจีบเขาเว้ย
เออตัดคลิป เฮ้ยมันปิดคลิปก่อน โอ้เราเป็นชาวล็อกโอ้
เรียกกันนี่ก็คือการหื่นติดใจ
โอ้เราคือการล็อก มาปิดฉันมา
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
มันตรงนี้ติ
เออถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์
มาตรงนี้ อ้าว
เออถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บาย
ใช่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 